ตู้ 60 นิ้วหรือเมตร50 เซนเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Nature Life นะ แบกรองพื้นก็คือแบกพัดโรยไปแล้ว ทับด้วยพัมมิดกอกถุงผ้า ถุงตะข่ายเนี่ย ใส่ไว้ แล้วผมก็โรยด้วย ปุ๋ยรองพื้นเลดพัดกับเฟอร์แอคทีฟนะครับ เฟอร์แอคทีฟเนี่ยก็จะโรยด้านหน้า ด้านหลังก็จะโรยเป็น เลดพัด แล้วก็ผมจะไม่ใช้อควาซอยนะ ผมทำอย่างเงี้ย ผมผลิตเองอะไรเอง ใส่ได้ คือหลายคนสงสัยว่า ชอบเอาไปพูดกันว่า ฝังปุ๋ยของเนเจอร์ไลท์แล้ว ต้นไม้หงิก ต้นไม้ละลาย ผมใส่ให้คุณดูเป็นกิโลกิโลเลยนะในนั้นอ่ะ เห็นไหม แล้วผมก็จะไม่ใช่ดินอะควาซอยหรือดินปลูกไม้น้ำนะ ผมจะใช้เป็น ปุ๋ยรองพื้นอ่ะ ผมจะผสมกับทรายหรือกรวด แล้วก็ทับหน้าด้วย เม็ดดินเผา และนี่คือ ปุ๋ยรองพื้นหรือเฟอร์แอคทีฟนะครับ มันทำมาจาก เถ้าภูเขาไฟนะครับ มีเป็น 20 กว่าชนิดอยู่ในนั้นผสมอยู่ในนั้น มีล็อกแอมโมเนียได้ด้วยอะไรด้วย ที่คุณเอาไปลอง ตู้กันนั่นแหละผมจะใช้เป็นวัสดุปลูกแทนอควาซอยนะครับ คือดินปลูกไม้น้ำเราจะไม่ใช้ จะ test ให้ดูว่า ตั้งตู้โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของเนเจอร์ไลท์แล้วเนี่ย พื้นปลูกคุณเน่าจริงไหม คุณใส่กันไปนิดเดียวอ่ะ ผมใส่เป็นกระสอบเลย ตอนนี้เราก็คนเฟอร์แอคทีฟปุ๋ยรองพื้นจนเป็นน้ำโคลนเหลวไปแล้วนะครับ ก็เติมกรวดลงไปกรวด ละเอียดอะ กรวดแก้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาคนให้เข้ากันแล้วก็ หลังจากผสมเฟอร์พัมเมอร์กับ กรวดแก้วเข้ากันแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ผสมให้เหลวหน่อยนึง จะได้ตักง่ายๆเทง่ายๆตักกันเลย ตั้งตู้กันเลยครับ นี่ตักขึ้นมาแล้ว หน้าตาก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเทลงตู้กันนะครับ พื้นปลูกลงตู้แล้วก็จัดการเกลี่ยให้เรียบนะครับ ก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาล ก็คือมันก็เป็นโคลนดีๆนี่เองนี่แหละ แต่เราปาดให้มันเรียบปุ๊บมันก็โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เม็ดดินเผาหรือ popper นะครับ อควาเคลแล้วแต่คุณจะเรียกกันเนี่ย เอามาเททับหน้าเพื่อเวลาเราเติมน้ำปักต้นไม้ลงสัตว์น้ำมันจะได้ไม่คุ้ย ให้ ปุ๋ยรองพื้นเนี่ยฟุ้งขึ้นมา